สวัสดีครับ เนื่องจากทางสวนเพิ่งได้สั่งรองเท้าบูทนะครับ คู่ใหม่มา ปกติผมชอบทำงานหลังบ้านนะครับ แล้วก็จะใส่รองเท้าบูทในการทำงาน โดยปกติแล้วเคยใช้ รองเท้าบูทแบบนี้มาแล้วนะครับ ทีนี้ทีมงาน เห็นนะครับ แล้วก็เอาไปใช้งานแล้ว ผมเลยสั่งคู่ใหม่มา โดยปกติจะใช้เป็นยางแบบนี้ทั่วไปนะครับ มันจะไม่กระชับเท้า ส่วน ตัวนี้นะครับ ถ้าสั่งเบอร์ที่ เท่ากับเท้าเราเนี่ย มันจะค่อนข้างกระชับ ที่สำคัญคือมีน้ำหนักเบามากๆนะครับ ใส่แล้วมันจะสบายเท้านะครับ แล้วก็กระชับด้วย สำหรับท่านที่สนใจยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ให้นะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับทำงานเราใส่รองเท้าบูทกันไว้จะดีกว่านะครับในการทำงาน งานค่อนข้างดีนะครับ คู่นี้ผมได้มาในราคา 100 กว่าบาทรวมส่งนะครับ ผมว่าดีกว่าเราซื้อ งานทั่วๆไปแล้วมัน เนื้อยางไม่ค่อยดีนะครับ แล้วมันไม่กระชับเท้าด้วย